วันนี้ทั้งระบบ iOS และ Android
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยให้กรมอุตุนิยมวิทยาช่วยดูแลไหมคะ วันนี้มีฝนตกบางพื้นที่พกร่มออกไปด้วยนะคะ อากาศหนาวแบบนี้อย่าลืมห่มผ้าให้มิดชิดด้วยนะจ๊ะ ท้องฟ้าแจ่มใสแบบนี้ไปเอาติ้งต่างจังหวัดดีกว่าค่ะ
ไม่ว่าจะร้อนฝนหนาว กรมอุตุนิยมวิทยา พร้อมรายงานคุณทุกสถานการณ์ อัปเดตข่าวพยากรณ์อากาศได้ที่ www.tmd.go.th แอปพลิเคชัน Thai Weather และสายด่วน 1182
ช่วยจุกด้วย ช่วยจุกด้วย คุณครูให้เขียนเรียงความเกี่ยวกับเอลนีโญจุกไม่รู้ว่าคืออะไร
งั้นมานั่งนี่ เดี๋ยวลุงจะเล่าให้ฟัง
โดยปกติแล้วเหนือน่านน้ำมหาสมุทรแปซิฟิกเขตร้อน จะมีลมค้าตะวันออกพัดปกคลุมเป็นประจำ ลมนี้จะพัดพาผิวหน้าน้ำทะเลที่อุ่นจากทางตะวันออก บริเวณชายฝั่งประเทศเอกวาดอร์ เปรู และชิลีตอนเหนือ ไปสะสมอยู่ทางตะวันตก ชายฝั่งอินโดนีเซียและออสเตรเลียทำให้บรรยากาศเหนือบริเวณแปซิฟิกตะวันตก มีความชื้นเนื่องจากขบวนการระเหย และมีการก่อตัวของเมฆและฝน บริเวณตะวันออก และตะวันออกเฉียงใต้ของเอเชีย รวมทั้งประเทศต่างๆ ที่เป็นเกาะอยู่ในแปซิฟิกตะวันตก ขณะที่ทางตะวันออกของแปซิฟิกเขตศูนย์สูตร มีการไหลขึ้นของน้ำเย็นระดับล่างขึ้นไปยังผิวน้ำ และทำให้เกิดความแห้งแล้งบริเวณชายฝั่งอเมริกาใต้ แต่เมื่อลมค้าตะวันออกมีกำลังอ่อนกว่าปกติ ลมที่พัดปกคลุมบริเวณด้านตะวันออกของปาปัวนิวกินี จะเปลี่ยนทิศทางจากตะวันออกเป็นตะวันตก ทำให้เกิดคลื่นใต้ผิวน้ำพัดพาเอามวลน้ำอุ่นที่สะสมอยู่บริเวณแปซิฟิกตะวันตก ไปแทนที่น้ำเย็นทางแปซิฟิกตะวันออก เมื่อมวลน้ำอุ่นได้ถูกพัดพาไปถึงแปซิฟิกตะวันออก บริเวณชายฝั่งประเทศเอกวาดอร์ ก็จะรวมเข้ากับผิวน้ำทำให้ผิวหน้าน้ำทะเลบริเวณนี้อุ่นขึ้นกว่าปกติ และน้ำอุ่นนี้จะค่อยๆแผ่ขยายพื้นที่ไปทางตะวันตก ถึงตอนกลางของมหาสมุทร ส่งผลให้บริเวณที่มีการก่อตัวของเมฆและฝน ซึ่งปกติจะอยู่ทางตะวันตกของมหาสมุทรเปลี่ยนไปอยู่ที่บริเวณตอนกลาง ฝั่งประเทศเปรูและเอกวาดอร์ จึงมีฝนตกมากกว่าปกติ ในขณะที่ออสเตรเลีย อินโดนีเซีย ซึ่งเคยมีฝนมาก จะมีฝนน้อย และเกิดความแห้งแล้ง
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยา AM Stereo ความถี่ 1287 กิโลเฮิรตซ์จากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการอากาศบ้านเราค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อประชาทั่วถิ่นปลอดภัย
แจ้งข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งกัน
ตรวจอากาศการบินเพิ่มพูน
ศูนย์เรดาร์ดาวเทียมเฉิดฉาน
แผ่นดินไหวได้รู้ทันคลื่นทะเลกระทบพลัน
เร่งประสานหน่วยงานทันใด
ประชาชน นั้นเป็นหลัก
ร่วมใจพักทำหน้าที่มีวินัย
งานบริการคือหัวใจ
ทุ่มเทให้ด้วยใจศรัทธา
เราเป็นลูกกรมหลวงชุมพร ทรงดับร้อนให้
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รับฟังรายการของสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยากระจายเสียงในระบบ AM 1287 กิโลเฮิรตซ์คุณผู้ฟังที่รับฟังทาง FM 5 แห่งทั่วภูมิภาคของเรานะคะตลอดจนที่รับชมทางถ่ายทอดสดทางเพจของสถานีวิทยุอยู่ในขณะนี้ค่ะขอต้อนรับคุณผู้ฟังผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการอากาศบ้านเรานะคะประจำวันศุกร์ที่ 25 สิงหาคม 2566 ในช่วงเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงค่ะอยู่กับดีเจพินพินชนานันท์จันเทศรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะส่วนทีมงานค่ะ Facebook Live ค่ะน้องเบนซ์กิติชาญชนยุทธนะคะควบคุมเสียงรับโทรศัพท์ค่ะดีเจอีทอำนาจจินดาพรหมค่ะและก็วันนี้ค่ะท่านผู้ฟังจะมีข่าวดีมาบอกแล้วนะคะมาติดตามเลยนะคะว่า มีแนวโน้มว่าฝนบ้านเราจะเพิ่มขึ้นแล้วนะคะจะมาติดตามกับผอ.สมควรต้นจานผู้อำนวยการกองตรวจและเฝ้าระวังสภาวะอากาศค่ะสวัสดีค่ะผอ.คะ
ครับสวัสดีครับดีเจพินแล้วก็ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมและผ่าน Facebook Live ในช่วงเที่ยงคืนวันนี้ด้วยนะครับ
ค่ะเห็นผอ.
ครับ
บอกว่ามีข่าวดีมาฝากพี่น้องประชาชนบอกว่าตั้งแต่วันที่ 28 นี้ไปจะมีฝนเพิ่มขึ้นเยอะเลยจะเป็นยังไงจะ
ครับ
จากปัจจัยอะไรคะ
ครับตอนนี้ก็เรายังคงลุ้นอยู่นะว่าเมื่อไหร่ฝนจะมาอย่างพี่น้องทางด้านภาคกลางท่านผู้ฟังที่เราฟังอยู่เนาะในบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกนะครับรวมทั้งกรุงเทพมหานครเองนี้ก็ช่วงนี้ก็อาจจะมีฝนอยู่ละในช่วงเย็นนะเย็นถึงค่ำนะครับแต่ว่าถ้าจะให้เพิ่มจริงๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็น่าจะเป็นตั้งแต่28นะครับ28สิงหาคมเนี่ยก็คือช่วงปลายเดือนเนาะก็คิดว่าน่าจะมีตัวแปรที่จะทำให้สภาพอากาศของเรานี้เปลี่ยนไปนะครับอย่างเช่น
ค่ะ เนื่องจากอะไรเอ่ย
ปัจจัยแรกก็คือมรสุมนะครับปัจจัยที่2ก็คือตัวร่องมรสุม นะครับซึ่งตัวที่3นี้ก็ถ้าเรากล่าวถึงไม่กล่าวถึงก็ไม่ได้เลยนะคุณพินก็คือเรื่องของมวลอากาศเย็นที่จะเบียดลงมานะครับแต่เนื่องจากว่าตัวมวลอากาศเย็นอาจจะมา
ค่ะ อ๋อ
มาในช่วงปลายๆฤดูฝนแต่ก็เขาจะมีเป็นปกตินะครับเพียงแต่ว่าอาจจะไม่แรงเหมือนกับในช่วงฤดูหนาว
ตัวมวลอากาศเย็นนี้ใช่ไหมคะที่จะเป็นปัจจัยที่ทำให้ผลักล่องลงมาลึกๆว้าวอย่างนี้ก็เป็นข่าวดี
ครับถูกต้องเลยนะครับซึ่งถ้าปกติเนี่ยถ้าแนวร่องพัดผ่านจากมรสุมที่พัดผ่านอยู่แล้วแล้วมีแนวร่องมาเนี่ยถ้าร่องที่จะเกิดขึ้นที่จะมีความแรงได้ก็คือต้องถูกผลักอย่างรุนแรงอย่างแรงๆแล้วก็ให้เลื่อนลงมาต่ำด้วย
อ๋อ ค่ะ
นะครับเดิมเนี่ยร่องส่วนใหญ่ก็จะพาดผ่านอย่างวันนี้เองนี่ก็จะร่องก็จะพาดผ่านในบริเวณภาคเหนือตอนบนนะครับอีสานตอนบนในสปป.ลาวนะครับก็ฝนก็จะเกิดตามแนวตามใกล้ๆกับแนวร่องมรสุมแล้วก็หย่อมความกดอากาศต่ำเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
พอถึงวันที่28เนี่ยผอ.บอกว่าจะถูกร่องมรสุมร่องฝนอาจจะถูกผลักลงมาเนี่ย
ครับ ครับ
วันที่28นี้จะมีผลเลยไหมคะ
จะเริ่มมีผลทางภาคอีสานก่อน
อีสานทาง
อีสานนี่ก็จะเริ่มเหมือนคล้ายๆกับถ้าเราจำได้เนาะเหมือนหน้าหนาว
อีสานบนหรือเปล่า
เหมือนหน้าหนาวเนี่ยฝนจะเริ่มมาตั้งแต่แรกก็คือจะเริ่มทางอีสานก่อน
อีสานก่อน
เราประกอบกับในช่วงนั้นก็อาจจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวในบริเวณทางด้านทะเลจีนใต้นะก็จะทำให้ทางภาคอีสานเนี่ยอาจจะได้รับอิทธิพลก่อนนะครับอันนี้ก็คืออย่างที่น้องเบนซ์แสดงเนี่ยจะเห็นว่า28เนี่ยจะเริ่มอีสานนะครับอีกภาคเหนือทางด้านตอนบน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบของตัวแนวร่องนี่ยังไม่ลงมาแต่พอ29เนี่ยจะเห็นว่า
อืม
เริ่มมีการกระจายมากขึ้นนะครับ
สีเต็มแล้วนะคะ
รวมทั้งในบริเวณภาคกลางภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานตอนล่าง แล้วก็ภาคตอนออกกรุงเทพมหานครก็จะเป็น30นะครับ31นะครับซึ่งถ้าสังเกตก็คือว่าพอตัวมวลอากาศเย็นเขาขยับลงมาผลักแนวร่องลงมาต่ำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แนวพื้นที่ที่เราอยากได้ฝนมากที่สุดก็คือภาคกลางเนาะ
ภาคกลางค่ะ
แล้วก็มีโอกาสสูงสุดนะครับก็อย่างเช่นฝนที่เกิดขึ้นก็จะเป็นฝนปานกลางถึงหนักอันนี้อาจจะต้องมาติดตามเรื่องประกาศกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คาดว่าน่าจะมาถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะก็
ค่ะ ถ้าเป็นไปตามแบบจำลองนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะที่อยู่ในหน้าจอที่ถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้นะคะถ้าเป็นไปตามการคาดการณ์และเป็นแบบตามแบบจำลองนะคะ
น่าเป็นไปตามนะครับ ครับ ครับ แบบนี้ นะครับ
ก็
ความหวังก็น่าจะสูงสุดละนะครับงวดนี้ก็น่าจะต่อเนื่องหลายวันนะครับตั้งแต่28
นะ
29 30นะครับ31จนกระทั่งถึงวันที่2นี่ก็
28เลย ค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆค่ะผอ.นะคะที่มาเติมเต็มมาเติมน้ำ
ครับ ครับ แต่ก็ยังแอบห่วงอยู่นะคุณพินก็คือ
ค่ะ เพราะอะไรคะ
บริเวณที่เป็นพื้นที่ที่รับฝนอยู่แล้วตอนนี้ก็คือทางภาคอีสานตอนบน
อ๋อ
อย่างหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมทางด้านนี้
บึงกาฬ ค่ะ
ก็คงจะต้องมายกระดับความเข้มข้นในการระวังอีกครั้งหนึ่ง
ทุ่ง ใช่ ทุ่งนาปริ่มแล้วนะคะเขาบอกว่าข้าวยืดหนีฝนหนีน้ำ
เปลี่ยนแล้วตอนนี้นะครับก็ ตอนนี้ตามลำน้ำโขงนี่ก็เรียกว่ายังมีน้ำไหลเนาะยังมีน้ำไหลเข้ามาใน
ค่ะ
ลุ่มน้ำได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าในช่วง28 29เนี่ยมาเพิ่มเติมเข้ามาอีกเนี่ยก็อาจจะต้องมาติดตามให้ดีนะครับในพื้นที่ที่มัน มีฝนตกหนักอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็จะเป็นผลดีสำหรับพื้นที่ที่ยังไม่ได้รับฝนนะครับอย่างเช่นภาคเหนือตอนล่างเนี่ยแล้วก็ภาคกลางรวมทั้งอีสานชัยภูมิโคราช
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
บุรีรัมย์สุรินทร์นะครับรวมทั้งภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครแล้วก็ภาคใต้ด้วยนะครับก็รวมทั้งเพชรบุรีประจวบเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้รับฝน
ค่ะ ใช่ค่ะพื้นที่หลายพื้นที่นะคะที่ยังไม่ได้ฝนนะคะ
นะครับ ครับ
ก็ระลอกนี้ก็มีโอกาส
น่าจะมีโอกาสสูงนะครับ
นะคะ ค่ะผอ.คะขออนุญาตเบรกไว้ณตรงนั้นก่อนนะคะขออนุญาตไปรับสายคุณพรชัยจากพระราม5ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
สวัสดีค่ะคุณพรชัยค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เจนยินดีด้วยนะฮะ
สวัสดีจ้า
กรุงเทพจะมีฝนไหมครับ
วันนี้เมื่อวานไปตอนบนเนาะวันนี้น่าจะ
กรุงเทพ
ตอนที่
ลงมาล่างละ
วันนี้มามาประมาณบ่าย 3 โมงเย็นครับเมื่อวาน
เนาะวันนี้ก็
มาเร็ว
ยังมีอยู่ครับยังมีอยู่เพราะว่าวันนี้ก็คือตัวมรสุมอยู่นะครับมรสุมยัง
แต่ว่าเวลานี้แดดร้อนนะฮะ
ครับ
ที่กรุงเทพนะ
นี่แหละครับแดดร้อนๆนี่แหละครับพอช่วงบ่ายมาฝนก็จะมาด้วย
ใช่ไหมคะ
นะเมื่อวานนี่ขึ้นไปทั้งบนเนาะไปตลิ่งชันไปทางบางเขนไปทางดอนเมือง
ค่ะ
เห็น
ปทุมธานี
บอกว่ามาจากนครปฐมด้วยใช่ไหม
ครับครับแต่วันนี้จะลงล่างหน่อยครับคุณบอลชัย
คาดว่าพื้นที่ไหนบ้างคะที่
วันนี้ก็น่าจะเป็นทางกรุงเทพตอนกลางๆรวมทั้งบางนาด้วยนะวันนี้วันศุกร์ด้วยเนาะวันศุกร์มักจะมาวันศุกร์นะครับยังมีอยู่ครับยังมี
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่กรุงเทพปริมณฑลนี่จะสิ้นสุดประมาณเดือนไหนนะครับ
โอกาส ก็น่าจะช่วงนี้แหละตั้งแต่นครปฐมมาเนาะปทุมธานีนนทบุรีนะครับ
ไม่ใช่
สมุทรปราการ
ไม่ใช่หมายว่าฤดูฝนนี่จะสิ้นสุดประมาณ
อ๋อสิ้นสุดน่าจะประมาณสักกลางเดือนตุลาครับ
อ่า
ตอนตุลานะ
กลางเดือนตุลา
ที่ผม ชอบฤดูฝนแต่ทำไม
ครับ <laughs> เย็นชุ่มฉ่ำใช่ไหม
ค่ะชื่นใจเนาะ
ครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะคะในเรื่องของฝนจะเพิ่มขึ้นวันที่28เป็นต้นไปค่ะท่านผู้ฟังปัจจัยมรสุมที่จะแรงขึ้นด้วยนะคะ
ครับ ครับ แรงขึ้นเนาะก็อย่างน้อยก็คือขอให้มาตามที่เราคาดการไว้เนาะเพราะว่าความหวังนี่ก็เริ่มจะ
ใช่ค่ะ
น้อยลงแล้วเพราะว่าระยะเวลาที่เราจะอยู่ในช่วงฤดูฝนนี่ก็จะสั้นลงแล้วตอนนี้
ค่ะก็เห็นใจพี่น้องประชาชนนะคะบางท่านรอคอยเป็นละลอกละลอกที่เราให้ไว้นะเขาก็ยังไม่ได้นะแต่ละท่านก็ยังไม่ได้แต่ว่าละลอกนี้ก็เป็นความหวังอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ ถ้ายังไม่ได้ฝนเนาะ ครับ นะ ครับ
ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเพราะว่าปัจจัยตัวแปรหลักๆนะคะก็จะถูกผลักเข้ามาร่องมรสุมก็จะถูกมวลอากาศเย็นดันลงมานะเป็นข่าวดีจริงๆค่ะผอ.
น่าจะ ครับ ครับ ครับ
ขออนุญาตไปทักทายท่านผู้ชมที่รับชมทางเพจของเรานะคะคุณพรชัยบอกว่าเย็นนี้พระราม5ก็ท่านเมื่อกี้เนาะ
น่ามีโอกาสนะครับ
นะดุสิตกรุงเทพจะมีฝนไหม
วันนี้น่ามีโอกาสครับน่าจะเป็นช่วงเย็นเนาะดูสิครับ
ค่ะ มีโอกาสนะคุณพรชัยแล้วก็ขออนุญาตตัดไปรับสายคุณอาหนุ่มน้อยจากเพชรบุรีค่ะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะคุณอาหนุ่มน้อยค่ะ
ครับคุณชนานันท์และคุณสมควร
สวัสดีจ้า
ครับคุณอาร์ รับประทานอาหารกลางวันยังเนี่ย
ว่า50 มิลเลย
โอ้50 ปีเลยเหรอครับ
50 มิลแล้ว
มา
ฝนลอยไปลอยมาเนี่ยนะมันไปแล้วกลับมาผม4
เริ่ม
โมงเศษนะ
และเริ่มได้ฝนแล้วเนาะ
ได้ฝนที่เพราะว่ามัน2
ครับ
เซน2 เซนมาตั้งหลายวัน
ครับ
2-3 วันแล้วนะที่ได้เซ็นแต่ว่า วันที่21ก็ได้1 นิ้วนะ
ครับ
แต่ว่าต่อบางกกละเมอยังไงเพิ่งประกาศครั้งแรกเมื่อก็ทางบ้านผมอะ
<chuckles>
อยู่บางกกกันนะเขาบอกว่าเขาได้5
ครับ
มิล
อ๋อครับ
ว่า เด็ดตั้งแต่เมื่อวานผม2 นิ้ว50 มิล50 มิล
ครับ
แล้ว ที่กูถามว่ากรุงเทพจะมาต่ำนี่มาทางในกองหวานมาหวานในกองบอก40 กว่ามิลนะ
อ่าครับ
มีเพื่อน
ก็
สำนักรายงานติดต่อกันอยู่นะคุณมนัสนะ
ครับ
เพราะว่ายังเพชรบุรีบ้านผมวันนี้จะมีเหมือนเมื่อวาน
มียังมีอยู่ครับเพราะวันนี้ฝนน่าจะมาทางด้านแถวราชบุรีเนี่ยแหละนะครับเข้ามาสมุทรสาครสมุทรสงครามเหมือนเดิมนะครับ นะแต่ว่าช่วงน่าจะเป็นช่วงเย็นไปถึงค่ำแล้วล่ะนะครับ วันนี้มรสุมยังทำหน้าที่อยู่เนาะ ไปลุ้นอีกทีหนึ่งก็นัวละครับ28เนี่ยน่าจะ หลายพื้นที่นะครับใน28 29นะครับ
ที่ผมติดตามตั้งแต่ตอนต้นว่าจะมีอากาศเย็นจะมาดันด้วยอะไรด้วยผมข้อคำพูดอย่างนี้ผมไม่กล้าถามวันนั้นผู้ยังมาให้ผมใช้ถามผมไม่อยากถามเสียฟอร์มคนนะเพราะว่า
ครับ <chuckles> ครับ
คุณไทยใบเบิกทางมาก่อนนะเพราะว่าหน้าผมก็ต้องอยู่นะตรงตามมาจะมาอยู่
ครับ ใช่ฮะ
เรือตู้นะมันจะเคยมาอยู่แถวอ่าวไทยเนี่ยนะ
ครับ
น้ำแต่ปีนี้มันเดือพี่กาเขา
มัน ครับ
เพชรบุรีมันก็ยังว่าในนั้นน้ำจนมาฐานก็เข้าในแก่งเรื่อยๆนะคือ
อ่าดีแล้วครับจะได้สำรองน้ำไว้เยอะๆนะช่วงนี้ครับ
โอ้ก็ทำท่อน้ำประปาลงไปทางเพชรบุรีขึ้นมาทางเหนือเนี่ยลงไม้กองเลยนะเพชรบุรีทำท่อ
อ๋อครับ
ตรงไหนอ่ะเพราะว่า คนยังว่าโรงแรมมันก็มีเยอะนะทำมาแล้ว
ครับ อ่า
มาทักทายว่า เมื่อวานได้ฝนหนัก
อ่า <chuckles> ดีใจด้วย
ดีใจด้วยค่ะคุณอา
นะครับ <chuckles> เดี๋ยววันนี้มีโอกาสอยู่ครับ
ขอบพระคุณมากนะครับ
ครับครับขอบคุณพี่หนุ่มน้อยเนาะที่เข้ามาร่วมจัดรายการกับเรานะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณ FC นะคะ FC ของเรานะคะหนาแน่นมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับ ปีนี้อย่างแถวลำตะคองเนี่ยเราก็ไม่น่าเชื่อนะเพราะว่าต้นปีเนี่ยเขื่อนลำตะคองทำเยอะคุณพิมพินแต่ว่าช่วงนี้เริ่มเห็นถนน
ค่ะ ลดลงแล้วใช่ไหมคะ
เริ่มเก่าแล้ว
ค่ะ
เนาะ
แต่ที่แน่ๆค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะ28เป็นต้นไปนี่นะคะปัจจัยชัดเจนนะคะ
ครับ นะ เดี๋ยวเตรียมรับมือนะครับ
ค่ะเตรียมรับเลยนะคะขออนุญาตไปที่คุณสุภกรค่ะถามว่าแหลมฉบังวันนี้ลุ้นฝนจากเพชรบุรีได้ไหมครับช่วงค่ำๆ
ครับ ครับ ยังลุ้นอยู่ครับเพราะว่าวันนี้มรสุมยังปกคลุมอยู่นะครับยังพัดปกคลุมนะครับ
ค่ะ ยังมีโอกาสนะท่านที่รับชมอยู่นะคะฝากคำถามเข้ามาได้เลยนะคะคุณโสพลค่ะสวัสดีครับเย็นนี้ตัวเมืองชลบุรีจะมีฝนอีกหรือเปล่าครับ
ครับ ยังมีอยู่นะครับตอนนี้ก็เริ่มมีกลุ่มฝนทาง ฉะเชิงเทราเนาะแต่ว่าช่วงบ่ายก็คาดว่าน่าจะ
ค่ะ
ลมตะวันตกเฉียงใต้นี่ยังทำหน้าที่เพราะฉะนั้นฝนทางชลบุรีก็น่าจะเกิดขึ้นได้อยู่
ช่วงเรดาร์ตอนนี้มีมองเห็นฝนแล้ว
ครับ มองเห็นกลุ่มฝนทางฉะเชิงเทรานะ
นะ คะ
ครับ
แล้วก็คุณโสพลให้กำลังใจมาด้วยคุณพอลนะคะบอกว่า คุณปอนค่ะบอกว่าอยุธยาเสนาค่ะเป็นยังไงบ้างมีโอกาสไหม
ครับ วันนี้อาจจะยังไม่เยอะนะมีฝนปลายๆแต่ว่ามันไม่ถึงกับหนักนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่า29
ค่ะ
30เนี่ยเดี๋ยวน่าจะกระจายดีกว่านี้ครับ
ค่ะแล้วก็คุณแสงเพชรให้กำลังใจมาพี่ศิวลีด้วยนะคะพี่จินเกียรติด้วยขอบพระคุณมากๆค่ะคุณลูกตานะคะเมื่อคืนสระแก้วนะคะมี
ครับ ครับ อืม
ฝนตกแรงนะคะแต่ไม่นานนะคะ
อ่า นะ
บอกว่าสระยังไม่ได้ยังไม่เต็ม
ครับ อ้าวยังมีเวลาอยู่ครับ
นะคะ ค่ะ
นะอย่างน้อยก็คือช่วงที่มีความหวังสูงสุดก็เหมือนเดิมนะ29
รอบนี้
30
ค่ะรอบนี้นะคะตัวแปรชัดเจนนะคะที่ทำให้ฝนเพิ่มขึ้นนะคะคุณอเนกค่ะให้กำลังใจมาด้วยขอบพระคุณมากๆค่ะคุณณรินทาขอให้มาที่โคราชด้วยนะคะแล้ง
นะครับ ครับ โคราชด้วยโคราชมาแน่ๆนะ
มาแน่ๆนะคะผอ.
มาแน่ๆครับถ้าเป็น29นะโคราช ช่วง28นี่จะเริ่มทางอีสานตอนบนก่อนนะครับ
ค่ะ ผอ.ฟันธงนะ
นะครับ29 30นะ30 29 30
ฟันธง <laughs> คุณเบียร์คุณบีนะบอกว่าวันที่29 30นี้บางแสนจะมีฝนไหมคะ
อ่า ด้วยครับบางแสนภาคตะวันออกน่าจะลงมาถึงนั่นแหละครับนะ30นะครับ
ค่ะ ค่ะมีแน่นอนนะคะเพราะว่าตัวการตัวแปรชัดเจนถ้าตามเป็นไปตามที่โมเดลนะคะโมเดลนะคะ
ครับ ครับ นะ ถ้าไม่ ครับ
ถ้าไม่เป็นไปตามที่โมเดลทำไงผอ.ฟันธงแล้วนะ
ก็ฟันธง
ต้องมารับผิดชอบร่วม
<laughs> นะครับ
<laughs> คุณสุขศรีค่ะให้กำลังใจมานะคะคุณอนันต์ด้วยนะคะคุณประทีปนะบอกว่าสวัสดีครับเมืองชุมพรร้อนมากครับ
ครับ อืม
แล้วจะมีฝนวันไหนบ้าง
ชุมพรเนี่ยตอนนี้เหมือนมวลอากาศเย็นจากทางซีกโลกใต้ก็มีการขยับขึ้นมาเหมือนกันนะครับแล้วฝนทางตั้งแต่ชุมพรลงไปดูฝนน้อยลงนะคุณปินแต่ว่าที่จะรับหน่อยก็คือด้านรับมรสุมอย่างระนองพังงาเนี่ยก็ยังพอมีอยู่แต่ชุมพรนี่ช่วงนี้ยังไม่เยอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ ก็ยังไม่มีเยอะนะคะคุณประทีปนะคะ
ยังอากาศร้อนอยู่นะครับรอให้ช่วงเปลี่ยนก็คือ28 29นะครับ
ค่ะอีกไม่กี่วันเนาะ
น่าจะมีโอกาสครับ
อีกหลายวันอยู่นะ
หลายวันอยู่
<laughs> 3 วัน
นะครับ
คุณพเด็จค่ะตำบลแม่สองนะคะอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะคะจะมีแดดวันไหนเนี่ยถามหาแดด
ครับ เมฆเยอะนะ ทางแม่ฮ่องสอนตากนี่ก็เมฆคลุมตลอดนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ฝนฟ้ามาหรือยังคะ
อาจจะมาแต่ว่าก็เป็นฝนเล็กน้อยนะครับมันยังไม่ถึงหนักแต่ว่าจะ
ค่ะ
ให้เพิ่มก็เวลาเดียวกันนะครับ29 30เนาะน่าจะมาถึง
แต่ว่า
นะครับ
ก็ยังได้รับเยอะอยู่นะ
เดิมที่เขาเป็นด้านรับมรสุมเนาะทางด้านแถวแม่สอดทางด้านซีกตะวันตกนะครับ
ค่ะ ไม่รู้ว่าเต็มที่หรือยังนะ
นะแต่ถ้ามาก็ต้องคงต้องเตรียมรับขนของกันอีกแล้วนะ
ค่ะ ค่ะเตรียมเนาะเพราะว่าท่าทางจะมาหนักเหมือนกัน
ถ้ามาหนักๆนะครับ ครับ
คุณนกค่ะจากเชิงเทราจะมีวันไหนคะ
ฉะเชิงเทราก็29นะครับ29 30อาจจะช้ากว่าทางอีสานหน่อยนะครับ
29 30นะคะฉะเชิงเทราคุณจอยวิไลละวิไลวันค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเช่นกันนะคะคุณกันชัย
ครับ ครับ
อำเภอลี้ลำพูนจะมีฝนหนักวันไหนครับ
ครับ ลี้ลำพูน29นะน่าจะเริ่มมีการกระจายแล้วก็อาจจะมีฝนหนักได้ในหลายๆพื้นที่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ วันนี้นะคะทางชลบุรีคุณประทุมจากคุณประทุมนะคะถามเข้ามาว่าอำเภอเมืองนะคะวันนี้จะมีฝนช่วงไหนและตกเวลาไหน
ครับ ช่วงเย็นครับช่วงเย็นน่าจะสักช่วง4 โมง 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ
4-5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ
นะน่าจะมีฝนเข้ามานะครับ
เมื่อคืนที่กรุงเทพนะคะก็มาเป็นละลอกละลอกนะคะมาหยุดแล้วก็มาใหม่
มาช่วงบ่ายเนาะบ่ายเริ่มมีฝนเข้ามา
ค่ะ ช่วงเลิกงาน
ครับเลิกงาน
มีคนบ่นเหมือนกันว่าทำไมต้องมาตอนฉันเลิกงานด้วยอะไรประมาณนี้
คือ อย่างที่ ได้ทราบกันนะช่วงหน้าฝนเนี่ยกว่าเขาจะรวบรวมพลังงานมันก็คล้อยเย็นบ่ายบ่ายถึงเย็นไปแล้ว
ใช่ไหมก่อตัวก่อเมฆใช่ไหม
ก่อนจะก่อตัว ต้องใช้เวลา
ต้องใช้เวลา
นะต้องเผาผลาญพอสมควร
พอจะตกนี่ก็พอดีช่วงเย็นได้เวลาของเขานะคะในการก่อตัวของเมฆฝนคุณจอยให้กำลังใจมาด้วยนะคะคุณธนเดชสวัสดีครับกำแพงเพชรจะมีฝนไหมครับจะเกี่ยวข้าวครับผม
นะครับ ครับพอดีช่วงเย็นเลิกงานพอดีเลย นะครับ ครับ ช่วงนี้เกี่ยวได้เลยเนาะฝนอาจจะมีบ้างแต่ว่าก็คงไม่ได้เป็นอุปสรรคแต่ว่าต้องระวังก็คือช่วง29
ค่ะ
30เป็นต้นไปเนี่ยฝนจะมาแล้วนะครับตอนนี้ถ้าทำให้เสร็จได้ตอนนี้ก็จะดีกว่านะถ้าเกี่ยว
ค่ะ เกี่ยวให้เสร็จก่อนที่ฝนจะลง
นะครับ ครับก่อน 28นะ
ค่ะ
ครับ
คุณกัญชัยให้กำลังใจมาด้วยขอบพระคุณค่ะนะคะเย็นนี้นะคะจังหวัดเลยจะมีฝนอยู่ไหมคะ
ครับ ยังมีอยู่นะเลยก็อยู่ใกล้แนวหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับเลยหนองคายหนองบัวลำพูนะครับถ้าภาพที่เราเห็นก็คือตามภาพเมฆเนี่ยยังมีการยกตัวก่อตัวของเมฆอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะคุณเสนอค่ะถามเข้ามาในเรื่องพายุ2ลูกที่จะเข้าไทย
ครับ อ๋อ
จะเข้าหรือเปล่าให้ผอ.อธิบายเลย2ลูกนี้
สองลูกนี่ไม่เข้ามาแน่นอนครับไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าเขาจะเคลื่อนตัวไปทางทิศเหนือนะครับแล้วก็รีเคิร์ฟคือโค้งกลับไปนะครับก็จะมีพายุซาลาเนาะ
ค่ะ ซาลา
กับพายุ อีกลูกหนึ่งคือพายุดอมเรย
ดอมเร
ดอมเรยนี่เป็นภาษากัมพูชา
กัมพูชาเนาะ
นะครับทั้งคู่ไม่มีผลกระทบกับบ้านเราครับ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่มีก็เราก็ขอเป็นแนวร่องแล้วกันเนาะแนวร่องมาพาดผ่านนะครับฝนก็จะมาช่วงบ่ายค่ำก็พอเนาะ นะครับ
ที่อยู่ในหน้าจอขณะนี้เนาะ
ที่อยู่ในหน้าจอนะครับสองลูกต่างทิศทางนี่คือไม่ได้เคลื่อนตัวเข้ามาละนะครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็อยู่ห่างบ้านเรา
ห่างกันครับพอสมควรแล้วก็
ค่ะ
อุปสรรคที่สำคัญคือตอนนี้ก็มีมวลอากาศเย็นมา จ่อๆอยู่ทางด้านทางทะเลจีนใต้ตอนบนเพราะฉะนั้นทิศทางดูแล้วก็โอกาสที่จะเข้ามาก็ยากหน่อยนะครับ
ค่ะ ยากนะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะอย่างนั้นข่าวที่แจ้งไว้พาดหัวเห็นหลายสำนักพาดหัวไปนะคะว่าพายุ2ลูกแต่ว่าเข้าไปอ่านในรายละเอียดก็
ครับ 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 เกิด มันเป็นคือเกิดขึ้นจริงคือลูกที่6ไอ้ลูกที่9 กับลูกที่ 10 นะครับ
ลูกที่ 9 ที่10 เนาะ
ซาวลานี่ลูกที่9ส่วนดอมเลยนี่ลูกที่10 นะครับ
ค่ะ ไม่มีผลกระทบกับบ้านเรานะคะ
ไม่มีผลกระทบนะครับ ครับ
ก็เห็นตกใจนะคะหลายท่าน
สบายใจได้เนาะยังไม่อยาก
หลายท่านก็
ก็ทำ
บางท่านก็ดีใจบอกว่าอยากให้เข้าบ้างจะได้ฝนมาแบบเต็ม
ที่จริงช่วงนี้มันก็เป็นฤดูกาลของพายุนะที่จะเข้ามาแต่ว่าเนื่องจากว่าปีนี้มันเป็นปีที่ปรากฏการณ์เอลนีโญค่อนข้างจะมีผล
ๆค่ะ
พายุที่ก่อตัวมาก็ไม่สามารถจะขยับจากทางด้านทะเลจีนใต้เข้ามาได้เลยนะครับ
ค่ะ มีผลกระทบมากเลยนะคะเรื่องเอลนิโยนี้ส่งผลกระทบให้น้ำฝนบ้านเราที่คาดการไว้ว่าจะน้อยกว่าค่าปกติเท่าไหร่คะ
ครับ จริงๆเราคาดการณ์ว่า 5-10% ตอนนี้ก็น้อยกว่าอยู่ 20% ยังเยอะอยู่
เพิ่มขึ้นนี่คะผอ.
เมื่อวานอาทิตย์ที่แล้วนี่ 19 เนาะ 19% อันนี้หายไปอีกแล้วนะครับ
ค่ะ
1%
ฝนที่คาดการไว้นะคะรู้สึกว่าจะได้น้อยเพิ่มน้อยขึ้นนะ
ครับ น้อยเรื่อยๆลงไปนะครับ
น้อยเรื่อยๆนะคะท่านผู้ฟัง
แต่ก็คาดว่าสัปดาห์2สัปดาห์นี่แหละครับน่าจะเริ่มมีการกระจายตัวดีขึ้น
ค่ะผอ.
นะครับ
หลายท่านนะคะบอกว่าฝนฟ้าบ้านเราไม่เหมือนเดิมเลยนะคะก็ส่งผลกระทบกับในเรื่องของเอลนิโยนี่เอง
ครับ ครับ
นะคะที่ทำให้บ้านเราฝนน้อยเหลือเกินค่ะท่านผู้ฟังนะคะฉะนั้นพายุ2ลูกด้วยนะคะไม่เข้าไทย
ครับ ครับ
คุณกาค่ะสว่างแดนดินสกลนครวันนี้จะมีฝนไหมคะ
ยังมีอยู่ครับสกลนครหนองคายบึงกาฬนะครับ
ค่ะ
อยู่ใกล้แนว ร่องแล้วก็หย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ
ค่ะคุณวิวาว่านะคะ28นี้โคราชจะมาช่วงไหน
28อาจจะยังไม่ถึงโคราชอ่ะ29นะน่าจะถึงนะครับถ้าถึงก็เป็นช่วงกลางคืนนะครับโคราช
ค่ะ 29ถึงโคราชเนาะ
29 อาจจะเป็นช่วงเช้าๆของวันที่29 ครับ
28 นี้จะอยู่บนอีสานบนใช่ไหมคะ
นะอาจจะมีอีสานบนๆมาก่อนนะครับ
ค่ะคุณเอกชัยศรีสะเกษจะมีฝนเมื่อไหร่
28 29 28น่าจะมาถึงแล้วเนาะ ศรีสะเกษนะครับ
ค่ะคุณเมทัศน์ค่ะอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้จะมีฝนไหมคะ
ครับ ครับ วันนี้ก็มีถ้ามีก็เล็กน้อยครับคงไม่ได้เป็นฝนหนักนะครับ
ค่ะคุณเฉลิมพร
ครับ
จังหวัดพิจิตรนะคะยังไม่ตกเลยค่ะ
คุณ พิจิตรนี่คือเป็นเขตที่ฝนตกยากนะปีนี้แต่ว่า
โอกา
ความหวังยังมีอยู่นะครับ 29 30นะได้แน่นอน
สของวัน ละลอกนี้ นะคะคุณเฉลิมพรเพราะว่า
นะมาลุ้นกันเนาะเตรียมรับมือ
ร่องจะลงมาพาดจะมาต่ำสุดถึงประมาณไหนคะคาดการ
ล่องลงมาแล้ว ก็น่าจะเป็นภาคกลางแถวสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาเนาะน่าจะลงมาทางนี้นะครับ
โหถ้าล่องลงมาถึงภาคกลางนะพิจิตรได้แน่นอนนะคะ
ครับ
คุณงัวคันไถนะคะสารคามอำเภอยางศรีสุราษฎร์จะมีฝนไหมอันนี้สารคามจ้ะ
ครับ วันนี้ยังมีอยู่นะครับแต่ว่าปริมาณฝนหนักยังไม่ได้เนาะวันนี้เนาะไปลุ้นเอาหนักก็29
ค่ะ
30อะครับ
ห้างฉัต
เป็นต้นไป
รผอ.ลำปางเป็นไงบ้าง
ฝนก็น้อยเช่นกันเนาะลำปางก็แล้งเนาะปีนี้ฝนน้อยนะครับแต่ว่าก็รอลุ้นพร้อมกันนะครับ28
ค่ะ
29เป็นต้นไปนะครับ
ค่ะคุณประเดชถามเข้ามาว่าฝนละลอกเนี้ยรอบใหม่เนี่ยคาดว่าจะมีกี่วันครับเพราะว่าอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากรอบที่แล้วมาครึ่งเดือนเลย
ครับ ครับ เยอะหน่อยเนาะจริงๆรอบที่แล้วนี่ทาง ด้านซีกตะวันตกค่อนข้างจะรับอันหนักหน่วงนะแต่รอบนี้ก็อยู่หลายวันอยู่นะครับตั้งแต่28
ค่ะ
29เป็นต้นไปถึงวันที่2 3นะครับ
โอ้เป็นเกือบ
นะ
นะ
ครับ
เกือบสัปดาห์เลยนะคะ
อาจจะถึงวันที่ 3นะครับ
คุณประเดชเนี่ยรับมาเต็มๆแล้วประมาณครึ่งเดือนแล้วรอบที่ผ่านมานะคะ
ครับ ครับ
ก็เตรียมรับอีกนะเพราะว่าปัจจัยรู้สึกจะรุนแรง
เตรียมรับมือนิดนึงนะครับ เหมือนจะแอคทีฟดีก็คือมีพลัง
ค่ะรุนแรงกว่าเดิมนะคะคุณจารึกค่ะจันทบุรีจะมีหรือเปล่า
นะครับ จันทบุรีมีครับ ช่วงที่จะหนักก็30เนาะ30 31นะครับ
ค่ะ นะคะคุณวันวิภาค่ะให้กำลังใจมาด้วยขอบพระคุณมากๆค่ะคุณประยศนะคะ สมุทรสาครวันนี้จะมีฝนไหมคะ
มีช่วงเย็นครับสมุทรสาคร
ค่ะ
นะแต่ว่าก็ดูแล้วก็จะมาทาง มาจากทางซีกตะวันตกเนาะ
ค่ะ
ฝนก็มาจากทางด้านอันดามันนะครับ
3 นาทีเดี๋ยวเราต้องรัวละ
ครับ ครับ
คุณพี่พยอมบอกว่าทักทายผอ.เข้ามานะคะสวัสดีค่ะผอ.
ครับ ครับ
สมควรพิจิตรค่ะรอมานานเกินแล้ว
ครับสวัสดีครับ รอ นะรอจน <laughs>
<laughs> จะท่วมวันไหนเนี่ยจะท่วมถามจะท่วมไหมเนี่ย
รอไม่ไหว น่า ท่วมไม่ถึงกับท่วมเนาะแต่ว่าขอมาเติมน้ำสักหน่อยหนึ่งก็คือ3
จะท่วมหรือเปล่า
29 30นะพิจิตรนะครับ
อืมค่ะ
เพชรบูรณ์นะพิษณุโลกด้วย
ค่ะคุณสุนีนะคะสวัสดีค่ะอุทัยธานีลานสักฝนจะตกเมื่อไหร่
นะครับ ครับ จริงๆก็มีบ้างเนาะแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เยอะถ้าเป็นช่วงที่จะมาหนักก็คือ30เนาะน่าจะมาถึงอุทัยนะครับ
ค่ะ ค่ะไปที่สุรินทร์บ้างอำเภอสุรินทร์นะคะอำเภอโนนนารายไม่ตกเลยครับ
ครับ ครับ ยังมาไม่ถึงเนาะพร้อมกันนะครับ29 30
ค่ะ
ครับ
คุณบีค่ะเสาร์อาทิตย์นี้ช่วงเย็นๆถึงกลางคืนนะคะ
ที่ไหนเนาะ
บางแสนจะเป็นยังไงบ้าง
อ๋อบางแสน ยังมีฝนอยู่เนาะ
เสาร์อาทิตย์นี้
เสาร์อาทิตย์นี้ยังมีฝนอยู่ทางตามแนว
แต่ไม่เยอะใช่ไหมคะ
ก็เป็นฝนมาเร็วไปเร็วครับฝนช่วงนี้
ฝนไม่หนักนะคะคุณบี
นะครับ ไม่น่าจะแช่นะครับ
ค่ะเที่ยวได้ไหม
เที่ยวได้เที่ยวได้ครับเช้าอากาศยังดีอยู่เนาะแต่กลางคืนก็ถ้าเป็นช่วงงานกลางแจ้งก็อาจจะต้องระวังฝนสักหน่อยนะครับ
ค่ะน่าจะไป ค่ะสายเฮฮาวันหยุด ค่ะไปที่สุดท้ายคุณ สุพรรณบุรีค่ะฝนตกเป็นพื้นที่แต่ไม่กระจายนะคะเข้ามา
ครับ นะเป็นจุดเป็นจุดๆเนาะครับ
ค่ะผอ.สุดท้ายค่ะ
ครับ ก็เรื่องของ ฝนฟ้าช่วงนี้นะครับก็เป็นไปตามเรื่องของมรสุมถ้าเป็นส่วนใหญ่นะปัจจัยเสริมยังไม่มีนะครับแต่ว่าที่จะต้องมาติดตามแล้วก็เฝ้าระวังเรื่องของฝนตกหนักที่จะเกิดขึ้นก็คือตั้งแต่28นะโดยเริ่มทางภาคอีสานก่อน
ค่ะ
นะครับ 29 30ก็จะไล่ลงมาการกระจายก็จะต่อเนื่องไปถึงวันที่2ที่3 เพราะช่วงนั้นก็อาจจะต้องมาติดตามและเฝ้าระวังกันเพิ่มเติมนะครับก็เป็นทั้งข่าวดีและข่าวร้ายเนาะข่าวร้ายก็คือในบริเวณพื้นที่ที่มันตกอยู่แล้วอย่างเช่นทางภาคอีสานนะครับก็อาจจะมีต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากส่วนทางด้านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาค
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
ตะวันออกกับกรุงเทพมหานครก็น่าจะมีการเพิ่มน้ำได้นะครับฝนน่าจะมาได้ครับ
ค่ะก็เตรียมรับนะคะ 28 เป็นต้นไปค่ะที่ผอ.บอกว่าข่าวดีนะคะ
ครับ ครับ
มรสุมแรงขึ้นแล้วก็ร่องมรสุม ร่องฝนลงมาพาดผ่านถึงภาคกลางเลยทีเดียวนะคะ
เดี๋ยวพี่น้องทางภาคใต้จะน้อยใจ
อ้าวลืม
นะครับเดี๋ยวคือฝนทางภาคใต้ช่วงนี้ยังน้อยอยู่ นะครับจากอิทธิพลของตัวมวลอากาศเย็นที่ขยับสูงขึ้นมาแผ่ริมขึ้นมานะครับก็จะทำให้ฝนอาจจะยังไม่เยอะนะครับแต่ก็รอล่องขยับลงมาก็จะพอมีฝนได้บ้างส่วนคลื่นลมตั้งแต่28
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
29เป็นต้นไปเนี่ยคลื่นลมจะแรงโดยเฉพาะทางอันดามันนะครับเพราะฉะนั้นเรือที่ จะเดินเรือนะครับพี่น้องชาวเรือชาวประมงก็คงจะต้อง ติดตามและเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับช่วงนี้
ค่ะสองคำถามนะคะกทมเย็นนี้เป็นยังไง
ครับ มีตกอยู่ครับแต่ว่าวันนี้น่าจะเป็นคิวของกทมตอนล่างๆบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะบ้านโป่งราชบุรีค่ะ
น่าจะมาช่วงเย็นพร้อมกัน
ค่ะครบถ้วนทุกภาคเลยนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะข่าวดีมากๆเลยนะ
นะครับ นะ ครับ ครับ
28 เป็นต้นไปเตรียมรับมือค่ะกับร่องฝนที่จะมาลงมาถึงภาคกลางเลยนะคะค่ะขอบคุณผอ.สมควรต้นจันทร์ค่ะที่มาอัปเดตสภาพอากาศบอกข่าวดีให้พี่น้องประชาชนนะคะแล้วก็น้องเบน
ครับ นะ ครับ
Facebook Live คุณอีสนะคะควบคุมเสียงรับโทรศัพท์วันนี้ดีเจพินพินพร้อมผอ.และทีมงานขอลาไปก่อนนะคะพรุ่งนี้เช้ามาพบกันใหม่ค่ะสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ